สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมานำเสนองานเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กับการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ โดยหัวข้อที่เราจะนำเสนอในวันนี้ ก็มีชื่อว่าความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแบ่งออกได้หลายปัจจัยด้วยกันค่ะ 1. วิกฤตเกี่ยวกับทรัพยากรดิน สาเหตุการเกิดนะคะ เกิดได้ทั้งสองสาเหตุค่ะ 1. จากมนุษย์ เช่น การบุกรุกป่าต้นน้ำ การใช้ที่ดินผิดประเภท การใช้ปุ๋ยเคมี 2. จากธรรมชาติ เช่น การเกิดไฟป่า การเกิดดินถล่ม และน้ำท่วมฉับพลันค่ะ ผลกระทบนะคะ แหล่งน้ำตื้นเขิน ผลผลิตตกต่ำค่ะ แนวทางการแก้ปัญหาก็คือ การทำการเกษตรอินทรีย์ การใช้ปุ๋ยพืชสดสำหรับหัวข้อถัดไปนะคะ ก็คือวิกฤตเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำ สาเหตุการเกิดมีทั้งสองสาเหตุเช่นเดียวกันค่ะ 1. จากมนุษย์ เช่น การบุกรุกป่าต้นน้ำ การปล่อยน้ำเสีย หรือทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำค่ะ 2. จากธรรมชาติ เช่น การเกิดอุทกภัย หรือภัยแล้งจากฝนทิ้งช่วงนานค่ะ ผลกระทบนะคะ ผลผลิตตกต่ำ แหล่งน้ำเน่าเสีย และตามมาด้วยปัญหาสุขภาพค่ะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ สร้างโรงงานบำบัดน้ำเสีย ผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเล และสร้างแหล่งกักเก็บน้ำค่ะ หัวข้อถัดไปนะคะ วิกฤตเกี่ยวกับทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า สาเหตุการเกิดนะคะ มีทั้งสองสาเหตุ 1. จากมนุษย์ เช่น การตัดไม้ทำลายป่า การบุกรุกที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า และการสร้างสาธารณูปโภค 2. จากธรรมชาติ เช่น การเกิดไฟป่าในฤดูแล้ง แผ่นดินไหว และภูเขาไฟระเบิดค่ะ ผลกระทบนะคะ สัตว์ป่าสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย พืชและสัตว์สูญพันธุ์ค่ะ ภาวะโลกร้อนเนื่องจากป่าไม้ถูกทำลายค่ะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ รณรงค์การปลูกป่า เพาะพันธุ์สัตว์ป่า และกำหนดพื้นที่ป่าอนุรักษ์ไว้ค่ะสำหรับวิกฤตเกี่ยวกับทรัพยากรแร่และพลังงานนะคะ สาเหตุการเกิด 1. การใช้พลังงานอย่างฟุ่มเฟือย เช่น ทรัพยากรประเภท น้ำมัน ถ่านหิน แก๊สธรรมชาติ เป็นต้นค่ะ 2. การผลิตพลังงานที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การทำเหมืองแร่ถ่านหิน การเกิดฝุ่นละอองในอากาศค่ะ ผลกระทบนะคะ เกิดปัญหาทางสุขภาพค่ะ มีภาวะโลกร้อน และเกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ การใช้พลังงานลม แสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะสำหรับหัวข้อสุดท้ายนะคะ วิกฤตเกี่ยวกับขยะและของเสียอันตราย สาเหตุการเกิด 1. การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรโลก ความต้องการใช้สินค้า และการผลิตสินค้าจึงมากขึ้นค่ะ 2. การเก็บและทำลายหรือนำขยะไปใช้ประโยชน์ไม่มีประสิทธิภาพทำให้มีขยะตกค้างค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบทำให้แหล่งน้ำเน่าเสีย มีปัญหามลพิษจากการเผาขยะ และแหล่งแพร่กระจายเชื้อโรคค่ะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ การคัดแยกขยะ การใช้ผลิตภัณฑ์ฉลากสีเขียว การนำขยะไปรีไซเคิลค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ